ต้นกล้วยครับ ตัดต้นกล้วยเป็นหยวกมกหนู ครับต้นกล้วย อีตูบ้านอีตูอีตูใส่หอมใส่แล้วอีตู ไปแล้วใส่หมกหนูเอามื้อนี้สิมีเมนูหมกหนูนะครับ เซฟเจ้ยให้ห้าสิมาหมกหนูเนี่ยหนูตัวใหญ่นี่หมกหนูใส่หยวกใส่ผักใส่ ไอ้หมูตะไคร้นี่นะครับนี่ครั้งแรกก็สิมาหั่นผักก่อนผักซี่เหล้าหั่น ตะไคร้ ตะไคร้ปั้นห้องละ สองใบมะกรูดใบมะกรูดใส่ต้นหอม หัวหอมใส่ เรียบร้อยโอ้ยยังกล้วยมกใส่กล้วยนี่หยวกกล้วยมันจะอร่อย
พริกมาพริกใส่พริกไป
โอ้ยังใส่พริกในปลาหุ่นในปลา
เอาพริกใส่เอาไปเก็บเก็บเก็บ
เอา เฮ้ยมาหาไปบดอันนี้ไง บ่ ชับหนูบ่เนี่ย หนูไงเด้อ What? ตำหยวกใส่นี่หยวกต้องตำ ตัวต้องใส่ช้อนหนึ่งนะครับช้อนใส่หน่อยแสบหน่อยใส่หลายแสบหลายขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้า อีตู ใส่ลงไปใส่มะกรูดใส่ลงไป พริกโดดใส่ลงไป ตอนมามันสีแสบคือมันสีสม พอดีนัว นี่คือหมกหนูหอมสุดยอดเยี่ยม หมกหมูสุกแล้วนี่
ใส่ใส่ใส่
ปึ๊บ ว้าวโอ้หอม
อ่ะเปิดแล้วมึงดู
ต้องชิมของแท้มันต้องชิม แต่พอแสบต้องชิมเลย หอม ของแท้มันต้องชิม